YG ดักทุกทาง ชื่อจริงลิซ่าถูกจดลิขสิทธิ์ แฟนๆหวั่นหากหมดสัญญาใช้ชื่อตัวเองไม่ได้ สี่สาวสวยซ้ำซ้อนแยกทางเมื่อไหร่ ชื่อวงต้องเปลี่ยนทันที นาทีนี้ลิซ่าเฉิดฉายไม่สนกระแสลบ แสงหน้าศิลปินดัง คว้ารางวัลระดับโลก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ ยังกลายเป็นประเด็นที่หลายคนพูดถึงมาอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลา สาม เดือนกว่า ตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมมาจนถึงตอนนี้สำหรับเรื่องการต่อสัญญาของสี่สาว blackpink อย่างจีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า ที่ตอนนี้ YG Entertainment ยังไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้ แม้จะมีกระแสข่าวลือออกมาอย่างต่อเนื่อง อาทิสื่อเกาหลีใต้ได้เผยว่าลิซ่าได้ปฏิเสธข้อเสนอเรื่องการต่อสัญญาของ YG ถึง สอง ครั้งซึ่งคาดว่ามูลค่าของสัญญาที่ได้รับนั้นสูงถึง ห้าหมื่น ล้านวอน หรือมากกว่า หนึ่งจุดสาม พันล้านบาท กับข่าวลือที่โรเซ่นั้นเป็นสมาชิกวงเพียงคนเดียวที่ตัดสินใจต่อสัญญากับ YG Entertainment และข่าวลือสุดท้ายที่ว่าสองสมาชิกอย่างเจนนี่และจีซูเตรียมจะเปิดค่ายเป็นของตัวเอง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ YG Entertainment ได้ออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับข่าวลือทั้งหมดว่าเรายังอยู่ในระหว่างการพูดคุยเพื่อต่อสัญญากับลิซ่าและสมาชิกทั้งหมด ส่วนข่าวลือที่แพร่กระจายอยู่ในขณะนี้ไม่สามารถยืนยันได้ ซึ่งสี่สาว blackpink หมดอายุสัญญาตั้งแต่วันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมา ทำให้หลายคนนั้นคาดเดาว่า หากสมาชิกทั้ง สี่ คนไม่ต่อสัญญา แล้วเส้นทางหลังจากนี้ของพวกเธอจะเป็นอย่างไรต่อไป แล้วถ้าหากแยกย้ายกันแล้ว พวกเธอจะยังสามารถเป็น blackpink อย่างเดิมได้หรือไม่ เนื่องจากล่าสุดฮอซันบิสสื่อข่าวเกาหลีใต้ ได้รายงานพาดหัวข่าวว่า หากไม่ต่อสัญญา blackpink จะไม่สามารถใช้ชื่อวงตัวเองได้อีกต่อไป ซึ่งทางสำนักข่าวได้มีรายงานเพิ่มเติมอีกว่ามีหลายสถานการณ์ในตอนนี้ แต่สถานการณ์ที่เป็นไปได้มากที่สุด คือทั้งกลุ่มจะต้องต่อสัญญากับ YG Entertainment ในชื่อ blackpink แต่หากสมาชิกจะเซ็นสัญญารายบุคคลกับบริษัทอื่นๆ สมาชิกจะไม่สามารถใช้ชื่อแบรนด์นี้ได้อีก เนื่องจาก YG ถือสิทธิ์ในแบรนด์ blackpink ไว้ หากไม่ต่อสัญญาก็จะไม่สามารถใช้ชื่อวงนี้ได้ เว้นแต่ว่าพวกเธอนั้นจะทำสัญญาเป็นกลุ่มต่อไปนั่นเอง งานนี้จึงได้พุ่งเป้าไปที่ลิซ่าที่เหล่าบรรดาชาวบลิงไทยต่างกังวลมากที่สุด แม้หลายคนจะยินดีปรีดาหากลิซ่าออกจากค่าย เพราะตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีที่ผ่านมา เธอต้องรับมือกับการถูกปฏิบัติที่ไม่เท่าเทียมมาเสมอ แต่อย่างไรหลายคนก็ห่วงว่าถ้าหากเธอออกจากค่ายจริง เธอก็จะไม่สามารถใช้ชื่อจริงของเธอได้อีกต่อไปเหมือนกันหรือเปล่า เนื่องจาก YG Entertainment ก็เคยจดลิขสิทธิ์ชื่อจริงของสาวลิซ่าไว้เช่นเดียวกัน โดยย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ ได้มีการยืนยันว่าทาง YG Entertainment ได้มีการจดลิขสิทธิ์ชื่อมโนบาลลลิสาและมโนบาลในหมวดของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายไว้ ซึ่งลิขสิทธิ์นี้ถือเป็นเครื่องหมายการค้าที่ถูกบันทึกไว้ตั้งแต่เดือนธันวาคม ปี สองพั พันสิบเก้า และเริ่มบังคับใช้จริงในเดือนมกราคม ปี สองพันยี่สิบ นับเป็นการยืนยันว่าชื่อของสาวลิซ่าจะครอบคลุมเกี่ยวกับสิ่งของที่เป็นเครื่องแต่งกายโดยเฉพาะ แต่อย่างไรก็ตามนามสกุลมโนบาลที่ วาย จี จดลิขสิทธิ์ไว้เป็นตัว L ไม่ใช่ตัว N ตามนามสกุลจริงของลิซ่า ซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้ลิซ่าสามารถใช้ชื่อจริงของตนเองต่อไปได้ก็เป็นได้ และที่สำคัญไม่มีการระบุที่แน่ชัดว่าสัญญาในการจดลิขสิทธิ์ชื่อของลิซ่านี้มีอายุกี่ปี ยกตัวอย่างในกรณีของแทยังบิ๊กแบงที่ล่าสุดหมดสัญญากับต้นสังกัด วาย จี หันไปซบค่าย The Black Label ค่ายลูกในเครือของ วาย จี และยังสามารถใช้ชื่อเดิมได้ แม้ว่าก่อนหน้านี้ วาย จี จะเคยจดลิขสิทธิ์ชื่อของเขาไว้เช่นเดียวกัน และที่สำคัญ วาย จี ยังประกาศว่า Big Bang ไม่ได้มีการยุบวงแต่อย่างใด แม้ว่าตอนนี้จะมีเพียงแค่ G-Dragon ที่ยังคลุมเครือเรื่องการต่อหรือไม่ต่อสัญญา ในขณะที่สมาชิกที่เหลืออย่างแดซอง ท็อป และแทยังได้ออกจากค่ายไปแล้วก็ตาม ส่วนในกรณีของชื่อลิซ่าและ Blackpink จะเป็นอย่างไรนั้น ก็ต้องรอดูผลลัพธ์เรื่องต่อสัญญาของสี่สาวไปพร้อมๆกันค่ะ แม้ว่าจะมีข่าวที่น่ากังวลใจ แต่อย่างไรก็ยังมีข่าวที่ทำให้บลิงชื่นใจได้เหมือนกัน หลังจากที่สาวลิซ่า Blackpink ยังคงประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง เมื่อในวันที่ ห้า ตุลาคมที่ผ่านมา ได้มีข่าวว่าลิซ่านั้นได้รับรางวัลเจ้าแม่ความงามแห่งปีจาก Influencer Magazine Award ที่จัดขึ้นในสหราชอาณาจักร ปาดหน้าแซงเอาชนะไคลีเจนเนอร์ เซเลบริตี้ระดับโลกได้ด้วย แม้ว่าตอนนี้ลิซ่าจะตกอยู่ในท่ามกลางประเด็นดราม่าและคอมเมนต์ถกเถียงกันของชาวเน็ตในการขึ้นแสดงโชว์ Crazy Horse ในปารีส แต่เห็นแบบนี้ก็รู้เลยว่าเธอนั้น no สน no care เพราะนี่คือก้าวใหม่ที่จะทำให้เธอประสบความสำเร็จและได้รับประสบการณ์ที่พิเศษอีกหนึ่งขั้น ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจอย่างมากทีเดียวค่ะ